สวัสดีค่ะ บทเรียน php ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของพื้นฐาน css นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาเข้าใจคำว่า css กันก่อนนะคะ css คือส่วนที่ช่วยให้เว็บเพจของเราเนี่ยหรือว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยนะคะ มีความสวยงาม มีสีสันมากขึ้นนะคะ เหมือนตามที่เราเห็นเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยที่เป็นสีสันหรือว่าเป็นลูกเล่นต่างๆเนี่ยก็ล้วนแต่ใช้ css มาช่วยในการเขียนกันทั้งนั้นนะคะ เรามาดูรูปแบบของ css กันค่ะ รูปแบบของ css นะคะ ก็จะมีด้วยกัน 2 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกก็คือจะเป็นการเขียน css ไว้ในไฟล์เดียวกับ html นะคะ กับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือจะเป็นการแยกไฟล์ css เนี่ยไปไว้อีกไฟล์หนึ่งนั่นเองนะคะ ก็คือแยกเอา css ที่อยู่ภายใน html เดียวกันเนี่ยไปไว้อีกไฟล์หนึ่งแล้วก็ทำการเรียกใช้ไฟล์นั้นมาใน html นั่นเองค่ะ เรามาดูกันในรูปแบบแรกก่อนนะคะ รูปแบบแรกจะเป็นการเขียนไฟล์ css เนี่ยจะเป็นการเขียน css ไว้ในไฟล์เดียวกับ html นะคะ syntax ของมันก็จะมีว่า style type text slash css นะคะ แล้วก็ปิด style นะคะ style จะเป็นการเรียกใช้ css หรือว่าเป็นการใช้ css นั่นเองนะคะการเขียน selector ต่างๆของ css เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะคะ อย่างที่ยกตัวอย่างวันนี้ก็จะเป็นแบบ h1 นะคะ แล้วก็เป็นคำสั่ง color นะคะ แล้วก็ตามด้วย colon ค่ะ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่จะให้มันเป็นไปนะคะ อย่างเช่นว่าเราใช้คำสั่งสีนะคะ เราอยากให้มันเป็นสีอะไร เราก็ใส่สีนั้นลงไปนะคะ แล้วก็ปิดด้วย semicolon นั่นเองนะคะ ทุกครั้งที่เราจะใช้คำสั่งเนี่ยเราต้องปิดด้วย semicolon ก่อนทุกครั้งนะคะ ไม่ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ปิดด้วย semicolon นะคะคำสั่งต่อไปมันจะไม่ทำงานแบบนี้นะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่า h1 แล้วก็ตัวที่มี dot อยู่ข้างหน้าเนี่ยกับตัวที่มี sharp เนี่ยเขาแตกต่างกันยังไงนะคะ ความแตกต่างนะคะก็คือ h1 เนี่ยถ้าตัวไหนที่เรียกใช้ h1 นะคะ เหมือนตัวนี้นะคะเรียกใช้ h1 นะคะ ก็จะเป็นการเรียกใช้การทำงานภายใน css ของ h1 นั่นเองนะคะ ส่วน .test เนี่ยจะเป็นการสร้างคลาสนะคะ เรียกใช้คลาสของ test นั่นเองนะคะ dot จะเป็นตัวแทนของคลาสนั่นเองนะคะอย่างในตัวอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นการเรียกใช้งาน class test อย่างนี้นะคะ dot คือตัวแทนของ class นะคะ ส่วน sharp เนี่ยจะเป็นตัวแทนของ id นะคะ id ตัวไหนที่เรียกใช้ test id เนี่ยก็จะเป็นการเรียกใช้การทำงานใน test id นั่นเองนะคะ เรามาดูการแสดงผลกันค่ะ นี่ค่ะ การใช้ CSS มาจัดรูปแบบของตัวอักษรนั่นเองนะคะ ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ ค่ะ เรามาทวนอีกครั้งนะคะสำหรับตัวไหนที่เรียกใช้ h1 นะคะ อยากรู้ว่ามันแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาลองเรียกใช้กันดูว่า มันเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่า h1 ที่ใส่คำว่า css ไปเนี่ย มันจะแสดงผลเป็นสีน้ำเงินฟอนต์ตัวใหญ่ ๆ แบบนี้ไหม เห็นไหมคะ ถ้าตัวไหนที่เราเรียกใช้ h1 ด้วยเนี่ย ก็จะเป็นการนำ css ภายใน h1 เนี่ยไปทำงานด้วยนะคะ .test นะคะ ก็คือ class test นั่นเองนะคะ ไม่ว่าตัวไหนที่เรียกใช้คลาสนี้นะคะ ก็จะเรียกการทำงานภายในคลาสนี้ไปด้วยค่ะ ส่วน sharp นะคะ ก็จะเป็นตัวแทนของ id นะคะ ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าตัวไหนที่เรียกใช้ id test id เนี่ย ก็จะเป็นการเรียกใช้การทำงานภายในนี้นะคะ ค่ะ เรามาดูกันในรูปแบบที่ 2 ของการเรียกใช้ css นะคะ อันนี้หน้านี้เราจะเป็นการแยก css ออกจากไฟล์ Html แล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ไปที่โฟลเดอร์ project นะคะ แล้วก็คลิกขวาค่ะ new ไฟล์ css ขึ้นมานะคะ ในที่นี้ถ้าจะเป็นของ NetBeans เนี่ย จะต้องเลือก cascading style sheet นะคะ มันก็จะเป็นไฟล์ css ขึ้นมานะคะกำหนดชื่อค่ะ ให้เราตั้งชื่อไฟล์ css ของเรานะคะอย่าลืมนะคะว่าการเซฟไฟล์ css เนี่ยจะต้องเซฟไว้ในโฟลเดอร์เดียวกันกับโปรเจกต์ของเรานั่นเองนะคะ จากนั้นเมื่อเราได้ใส่ชื่อของไฟล์ css แล้วเนี่ย เราก็กด finish ค่ะ ในที่นี้นะคะเราตั้งชื่อไฟล์ css ว่า theme.css นั่นเองนะคะคำสั่งที่จะใช้เรียกไฟล์ css เข้ามาใช้ในไฟล์ html นะคะ เราก็จะใช้คำสั่ง link type text slash css นะคะ rel style sheet ตรงนี้ก็คือเป็น css นั่นเองนะคะ แล้วก็ href เท่ากับ theme.css theme.css ตรงนี้ก็คือชื่อไฟล์ css ของเรานั่นเองนะคะ เรามาดูกันค่ะ ค่ะ ลักษณะก็เหมือนเดิมนะคะ แค่ย้ายคำสั่ง css ทั้งหลายเนี่ยมาไว้ในไฟล์ theme ของเรานั่นเองนะคะ เพื่อให้โค้ดของในหน้าของ Html เนี่ยดูไม่เยอะจนเกินไป แล้วก็ดูมีระเบียบมากขึ้นนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ในตัวอย่างนี้เราก็จะมาสอนวิธีการจัด layout นะคะ โดยใช้ css ค่ะ ในตรงนี้นะคะ เราจะใช้คำสั่ง div นะคะ div ก็จะเป็นการแบ่งเป็นส่วนๆนั่นเองนะคะ เป็นการครอบการทำงานของเราเอาไว้เป็นส่วนๆนั่นเองนะคะ จากที่เห็นนะคะเราจะเห็นว่า div เนี่ยเรียกใช้ class header แล้วก็เว้นวรรค h1 นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็น class 2 class นั่นเอง เราได้เรียกใช้ class 2 class นั่นเองนะคะ ก็คือเรียกใช้ class header กับ class h1 นั่นเองนะคะ ซึ่งในตรงนี้เนี่ย header จะกำหนดไว้ นี่แบบนี้นะคะ ซึ่ง h1 ก็เหมือนกันนะคะ เพื่อเรียกการทำงานมานั่นเองค่ะ ส่วน div ตัวที่ 2 เนี่ยเราเรียกใช้ class right นะคะ right ก็คือการเป็นการแบ่ง layout ด้านขวานะคะ แล้วก็กำหนดไว้ เหมือนกันนะคะว่าให้มันเป็นการแบ่ง back มี background color เป็นสีชมพูนะ มีความกว้างความยาวเนี่ยเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ div อีกตัวหนึ่งเราก็เรียกใช้ class left นั่นเองนะคะ แล้วก็ div อีกตัวก็จะเป็น content นะคะ เรามาดูรูปแบบว่ามันได้ออกมายังไงนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะได้ออกมาในรูปแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็น class header ที่เราเรียกใช้นะคะ ส่วน my php ตรงนี้มันจะเป็น class h1 นั่นเองนะคะ class left นะคะ ก็จะเป็นการแบ่ง layout ด้านขวามือนะคะ right ก็เป็นการแบ่ง layout ด้านซ้ายมือของเรานะคะ ส่วน class content เนี่ยก็คือตรงกลางนี้นะคะ เพื่อใส่ ข้อมูลต่างๆนะคะ ไม่เชื่อว่าเราลองแบ่ง ถูกหรือเปล่า เราลองใส่คำพูดอะไรลงไป อย่างเช่น right ตรงนี้ก็จะเป็น left นะคะ left ลองดูกันค่ะ นี่เราก็จะเห็นว่าเรา ไม่ว่าเราจะใส่อะไรไว้ตรงไหนก็ตามนะคะ ถ้าเราใส่ไว้ในส่วนของ layout ด้านขวามือมันก็จะแสดงอย่างนี้นะคะ ค่ะ CSS เนี่ยยังมีหลากหลายรูปแบบคำสั่งมากมายเลยนะคะ ถ้าคนที่สนใจ หรือว่ามีดีไซน์ ในหัวนะคะ ชอบตกแต่งเว็บไซต์หรืออะไรแบบนี้นะคะ เราสามารถใช้ CSS มาช่วยในการทำงานได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณที่คอยติดตามกันมานะคะ สวัสดีค่ะ